ปกป้องความเสี่ยงส่วนที่2ที่เมื่อสักครู่เราคุยกันไปคือคำว่าค่ารักษา แต่ณวันนี้ความเสี่ยงที่เราเจอไม่ได้มีเพียงแค่ชีวิตกับการเจ็บป่วยค่ะมีทั้งในเรื่องของสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นประกันรถประกันอัคคีภัยประกันบ้านการทำการวางแผนป้องกันความเสี่ยงคือการที่ใช้เงินก้อนเล็กเพื่อแลกกับเงินก้อนใหญ่ในเหตุการณ์จำเป็นที่เกิดขึ้นถึงเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงฉันไม่ต้องควักเงินทั้งหมดที่มีแต่มีใครบางคนรับความเสี่ยงนั้นไปเขาคนนั้นคือบริษัทประกัน step ที่2ค่ะเมื่อเราปกป้องความเสี่ยงได้แล้วเราจะเริ่มทำการสะสมการสะสมทางซ้ายคือเงินเก็บระยะสั้นระยะกลางไม่ว่าจะเป็นการสะสมเพื่อซื้อสินทรัพย์บางอย่างบ้านรถ การสะสมในส่วนที่2ทางขวาคือการสะสมเพื่อการเกษียณอายุของใครบางคนที่หน้าตาคล้ายๆเราการสะสมในส่วนต่อมาคือการสะสมเพื่อเป็นการวางแผนทุนการศึกษาให้กับใครที่เรารักอีกเช่นเดียวกันแต่ทุกคนคะ ภาษาการเงินเขาบอกว่าการวางแผนเกษียณอายุเงินกองนี้เขาเรียกว่าเงินสดจำเป็นเขาเรียกกันว่า serious money มันแปลว่าเป็นเงินก้อนที่ไม่มีไม่ได้ เคยได้ยินคำนี้ไหมคะเงินกองนี้มีก็ต้อง ใช้
ใช้
ไม่มีก็ต้อง
ใช้
ใช้ถ้าวันนี้เลือกได้สำหรับคนแก่คนหนึ่งที่หน้าตาคล้ายๆเราในอนาคตเลือกได้ระหว่างเตรียมกับไม่เตรียมเลือกแบบไหนดีคะ เตรียมหลังจากนั้นค่ะต่อจากนั้นไปค่ะ step ที่3คือการลงทุนเพื่อทำให้ดอกผลมันงอกเงยกับสินทรัพย์ที่เรามีและ step สุดท้ายเขาบอกว่าเวลาที่มีเงินเวลาที่มั่งคั่งเวลาที่ร่ำรวยอย่ามีเพียงแค่ generation ของเราแต่ให้ส่งต่อเป็นต้นทุนให้กับคนที่เรารักอีกเช่นเดียวกัน4 step นี้ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนนะคะเมย์ต้องถามต่อพีระมิดทางด้านการเงินเป็นสามเหลี่ยมหัวตั้ง แต่ณวันนี้ถ้ามองย้อนกลับไปคนไทยรอบๆตัวเราเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีรายได้สิ่งที่เรามักทำกันก่อนคือ บางท่านอาจจะบอกว่าใช้ใครบางท่านอาจจะบอกว่าเมื่อมีเงินเหลือสิ่งแรกที่คนไทยจะทำคือนำเงินไป
ลงทุน
ลงทุนเพื่อต่อยอดงอกเงยเป็นแบบนี้คล้ายๆกันไหมคะ ผลวิจัยเลยบอกว่าพีระมิดทางด้านการเงินของคนไทยแทนที่จะเป็นสามเหลี่ยมหัวตั้งจะกลายเป็นสามเหลี่ยมหัว
กลับ
กลับสามเหลี่ยมหัวกลับกำลังจะบอกว่าเรามีเงินลงทุนตัวเลขมากน้อยขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าจะกำไรหรือขาดทุนขึ้นอยู่กับทักษะที่เรามีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันคือการรับความเสี่ยงด้วยเงินในกระเป๋าเราเองหลายๆเหตุการณ์ที่เมื่อสักครู่เกิดขึ้น ทุกอย่าง บางครั้งมีสัญญาณแจ้งเตือนให้เราเตรียมการเอาไว้ก่อนแต่บางครั้งมาแบบฉับพลัน ดังนั้นหลายๆคนเลยบอกว่าถ้าวันนี้สามเหลี่ยมเป็นตัวหัวทิ่มลงต่อให้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ต้องดึงเงินลงทุนกลับมาแก้ปัญหา เฉพาะหน้าอยู่ดีใช่หรือไม่คะ มันเลยทำให้สามเหลี่ยมที่มันหัวทิ่มอยู่แล้ว มันพร้อมที่จะล้มลงโดยทันที วันนี้เลยฝากไว้กับการวางแผนการเงินเบื้องต้นกับพีระมิดทางด้านการเงินค่ะ
ขอเสียง